ค่ะเราก็จะไปไร่เอวากันนะคะจังหวัดนครสวรรค์นะคะที่เขาหน่อนะคะ ไปเลยค่ะ เราเข้าไปในวัดเขาหน่อแล้วนะคะ นี่ เราเข้ามาแล้ว เขาหน่อนะคะ เราจะไป ไร่เอวากันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงไร่เอวาแล้วนะคะสวยมากๆเลยนี่ ข้างหน้าจะมีร้านสตรอเบอรี่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ค่ะไปเลยค่ะจะไปข้างในกันเลยนะคะ นะคะก็คือ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ นี่ นี่นะคะ อืมเราก็เสียค่าเข้ายี่สิบบาทนะคะผู้ใหญ่นะคะเด็กสิบบาทนะคะ นี่ ไร่เอวานะคะ นี่คือต้นกล้าของสตรอเบอรี่นะคะนี่นะ
ค้างคาวเต็มไปหมดเลย
นี่ตอนนี้เรามาตอนเย็นนะคะ ค้างคาวกำลัง ขึ้น ออก หากินนะคะ ค่ะเราก็เข้าไปในไร่เอวานะคะ นี่ก็มีจุดชมค้างคาวแล้วก็ร้านค้าร้านของฝากนะคะ จะเป็นพวกสตรอเบอรี่นะคะ แห้งสดนะคะก็มีนะคะ นี่เราก็จะ เข้าไปในไร่นะคะมีพื้นที่ สวยนะคะแล้วก็ มีมุมถ่ายรูปนะคะนี่สวยมากๆเลย มี ต้นไม้กับประดับนะคะ ที่หลากหลายสีนะคะ นี่ตอนตอนเรามาตอนเย็นนะคะ เราก็มาทันค้างคาวออกพอดี สวยมากๆ อากาศก็ดีค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ นี่ก็มีเป็นกองฟางนะคะ นี่เราจะเข้าไปข้างในไร่นะคะ ค่าชมเราก็ได้บอกตอนแรกไปแล้วนะคะ ว่าผู้ใหญ่ยี่สิบนะคะ เด็กสิบบาทนะคะ นี่ก็ขึ้นสะพานไปเลยค่ะ สวยมากๆ อืม โอ้ สวยมากๆ เหมาะกับการถ่ายรูปแบบมีเพื่อนกับแล้วก็ครอบครัวก็มาถ่ายด้วยกันนะคะ นี่ สวยจริงๆ สวยมากๆ บรรยากาศก็ดีนะคะ นี่นะคะ อยู่กับหน้าเขาเขานะคะ อืม บรรยากาศ นี่ ชมน้องคาวนะคะ นี่ก็เราจะไปดูที่เป็นเต็นท์นะคะ ไปดูว่าเขาทำยังไงบ้าง สวยมาก มากๆ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์นะคะ มุมนี้ก็ถ่ายรูปน่ารักนะคะ ถ่ายรูปแบบ ถ้าเกิดมากับเพื่อนสาวๆนะคะ ชอบมุมนี้นะคะ โอ้โห <laughs> น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นไร่ละเอียดนะคะ นี้ข้างๆกัน แต่นี้คือไร่เอวานะคะ นี่ เราก็เดินไปดูรอบๆนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ เราก็เดินไปดูที่อื่นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ลงบันไดกันนะคะ จะไปดูข้างล่างนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะ กำลังเดินลงไปนะคะ อ่า เราก็เห็นไม้ประดับนะคะ หลากหลายสีนะคะ นี่ เอ๊ะ นี่เห็น เห็นซุ้มข้างหน้าเลยนะคะ เหมือนก่อกองไฟเหมือน <laughs> สวยมากๆ บรรยากาศสวยมากๆ แล้วก็ดีมากๆนะคะ นี่นะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะนะคะ นี่ อันนี้เป็นเต็นท์นะคะ เป็นเหมือนซุ้มนะคะ นี่ นะคะ อันนี้เราก็ ลมพัดเย็นสบายนะคะ <laughs> นี่ แล้วก็มีสี สีเหลือง สีเขียวนะคะ สีแดง สีฟ้า สีชมพู สีม่วงนะคะ อ่า นะคะ ก็เราจะเลือกจะถ่ายสีไหนนะคะ แล้วก็ก็ไปถ่ายได้เลยนะคะ นะคะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็ มี มุมเก๋ๆมาถ่ายรูปนะคะ นี่ สวยมากๆเลย เราก็ไปดู บรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มติดไฟกันแล้วนะคะ เพราะว่าเรามา เอ่อ ห้าโมงครึ่งนะคะ แต่ตอนนี้จะหกโมงแล้วนะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆนะคะ อันนี้ก็ มีกองฟางนะคะ ให้ถ่ายรูปกันได้นะคะ อ๋อ มีที่นั่งนะคะ เพื่อถ่ายรูปนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ นี่ สวยมากๆมากมากเลย แล้วก็อยู่ หน้าเขานะคะ ของเขาหน่อนะคะ สวยมากๆเลย ไร่เอวาก็มีเท่านี้นะคะ แต่มุมถ่ายรูป ถ่ายรูปกับเพื่อนๆ ถ่ายรูปแบบ แบบ ชิคๆเงี้ย แล้วก็ มาถ่ายกันได้นะคะ สวยมากๆ นี่ ก็เย็นสบาย ถ้าเกิดเราอยากจะไปทานอาหารนะคะ เราก็ ไปทานข้างนอกใน เขาหน่อเขาก็จะมีนะคะ อันนี้ก็เรามานั่งในเต็นท์นะคะ อุ้ย อยาก อยากไปมาตอนแบบ ถ้าเกิดเขามีแบบเขาดาวอย่างเงี้ย น่าเนาะ เป็น เต็นท์ผ้านะคะ นี่ นี่นะคะ อืม นี่เราก็ออกจากเต็นท์นะคะ ก็มาดูแบบว่าบรรยากาศสวยมากๆนะคะ นี่ มีมุมถ่ายรูป เยอะนะคะ นะคะ สวยมากๆ แล้วบรรยากาศดีนะคะ นี่สวยมากๆ เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ แล้วก็มาไร่เอวาจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็อยู่ที่เขาหน่อนะคะ สวยมากๆเลยแล้วก็ขอ ปิดคลิปนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป่องแป้งด้วยนะคะค่ะ
บาย